ครับบรรยากาศ ช่วงบ่ายๆนะครับ เก็บพริก ครับ นั่งรถดันขึ้นโน่นนะครับ รถเข็นพริก นั่งเก็บดันขึ้นมาเรื่อยๆครับ เต็มมั่งแล้วก็ทิ่มลงข้างๆนะครับ อากาศครับ สีฟ้านะครับ สองพริกท่วมหัวนะครับ โอ้ยสำบายนะครับ ครับทำงานในเกาหลี อ้าวดัน ครับคนต่อมานะครับ คนต่อมาสีน้ำเงินนะครับ อ้าวดัน นี่ครับเก็บขึ้นมาเรื่อยครับ ร่องหนึ่งก็ชั่วโมงครึ่งนะครับร่องมันยาว ห้าหกสิบเมตรครับร่องหนึ่ง ครับพริก เวลาเก็บนะครับ เบิ่งนะครับต้องให้มันแดงๆนะครับเห็นบ่ แดงเบิด ดำๆน้อยหนึ่งก็บ่เอานะครับ ต้องแดง ไปกับไปล้าง ล้างเข้าตู้อบ กว่าจะได้พริกแห้งนะครับ สีเขียวนะครับ ขึ้นมาครับยังบ่ได้ขึ้นมา สีเขียว สีน้ำเงินครับ อ้าวด้านด้านครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปเบิ่งไกลๆนะครับ คุณครับ เอาเบิดมือเบิดเบ็นนี่นะครับ ทีมงานแต่ละคน ครับ นี่แหละครับ การทำงานในเกาหลีครับ งานอยากทำงานที่ดีเนี่ยก็นี่ครับ สองงาน ลอกหอมกับเก็บพริกนี่แหละครับ บรรยากาศ ทีมสีน้ำตาลนะครับ โอ้เก็บแบบกะมักกะเม็น ครับ มื้อนี้สิบเอ็ดคนนะครับทีมงาน เขาลองๆ ครับเก็บมาเรื่อยๆเก็บแล้วก็ใส่มั่ง เต็มมั่งเราออกครับ เอาดัน ดันขึ้นโน่นครับ ดันขึ้นโน่นอ้าว แล้วแต่สิเอามาท่าใด ถ้าฝนตกก็กางจ่องนะครับ เบิ่งคันนี้ คันนี้ ลมปังงางนะครับ คันนี้ อันนี้ลมแล้ว ลมมันแห้งครับ เบิ่งนะครับ ผมก็เพิ่งเต็มครับ นี่ครับเอาแดงสดแบบนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับเอาแดงล้วนแบบนี้ เดี๋ยวเบิ่ง นี่ครับบ่เอาแล้วครับนี่ ถ้ามีดำๆนี่ดำๆหัวสม แบบนี้บ่เอา ถ้าเอาก็ต้องไปคัดออก เสียเวลานะครับเพราะว่า เวลาล้างล้างแล้วก็ เขาอบเลยมันต้องไปคัดมันเสียเวลานะครับ เก็บแดงๆให้แดงแบบแดงซ้ำๆนะครับเวลาอบมันจะจะออกมางามมันดำ ครับ นี่ครับ เต็มรถแล้ว ครับ ครับคันนี้ไงปังงางเลยคันนี้ นี่การ คันนี้จะย้อนเด้อ ครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ